ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
ฮัลโหล say hi ทุกคนสบายดีสวัสดีเนาะมาต่อกับ Bao to เช่นเก่าเช่นเคยเราเป็นคลิปที่สองแล้วทุกคน หลังจากที่ Bao to ปล่อยคลิปอ่าไปเฮือนบ่าวหำน้อยเลยเนาะอ่าว่า Bao to เว้าเรื่องเกี่ยวกับอ่าซื้อลูกปอกลูกปลานี่แหละพอดีมีอ้ายกับเอื้อยอ่าเราอยู่อเมริกาพุ่นแหละเนาะเราอยากซอยอยากให้ซื้อปลาซื้อปลาไปหาบ่าวหำน้อยเลี้ยงแล้วก็ซื้อของกินของอยากให้เพิ่นบ่ว่าจะเป็นซี้นเป็นผักเป็นอ่าบักพริกปลาแดกแป้งนัวเนาะ Bao to ก็เลยว่าโอเครับปากให้อ้ายเอื้อยเนาะมาจะมาซื้อให้ตอนนี้ Bao to ก็อยู่หลักเจ็ดเนาะทุกคนเนาะอยู่ร้านเขาเจ้าขายปลา Bao to สิมาซื้อปลาดุกจักสองโลโลหนึ่งมันก็ถืออยู่ว่าประมาณแสนห้าหรือแสนซาวมันมีตามขนาดเนาะทุกคนนี่ลูกปลาแหมเนาะเป็นถุงเป็นถุงจังซี่ถุงหนึ่งนี่อ่าจะแม่นถุงส่ำนี้แม่นซาวพันกีบแต่ว่า Bao to จะซื้อเป็นโลเนาะก็มีหลายปลาเนาะเอื้อยเนาะนี่โอ้งามเลยปลานี่
ปลาในข้าว
ปลาได้ครับบ่นี่บัดนี้เด้สบายบ่
สบายมัน
โอ้ถุงซาวกันบ่นี่
ข้าวมันกันเบิดตัวหอย
มีแต่ซาวเบิดบ่หอย
แม่น
โอ้เนาะ
เป็นโลจังตา
ใครที่ว่าไกลไปไกลมาเนาะทุกคนเนาะอยู่หลักเจ็ดนี่ใกล้ๆกันเลยกับปากเซใช่แหละไปเบิ่งปลาดุกอยู่ในเฮานี่ทุกคนมีหลายใช่แหละนี่แม่นแม่นเบิดบ่นี่
แม่นเบิด
เอ้า
ยังไง
เอาจักสองโลเว้ย
สองโลมีทงละโลวะ
เดี๋ยวถุงเดียวกันก็ได้
ทงเดียวเนาะไกลๆเนาะ
อ่ะ โอ้มันแหย่กันมันสิบ่ตายบ่เว้ย
บ่บ่
เพราะว่าพุ่นไปอันห้วยเพกพู้นคันแยงพู้น
เก็บบ่
แม่นบ่ตายติเนาะส่ำนั้นบ่ตายเนาะ
บ่บ่ตายหรอกปลามันงามแข็ง
อืมนี่แหละทุกคนเอามาซื้อปลาโอ้หลายนี่โอ้นี่ก็ปลาดุกคือกันเนาะเอ้ยเนาะมันคืออยู่เป็นจุกจังซี่วะบ่เอ้ยมันคืออยู่เป็นจุกแนวนี้
เออมันจุกันอยู่ที่เป็นจุกันอยู่
<laughs>
นะครับเรือมันแตก
ส่วนหลายเขานิยมเลี้ยงปลาหยัง
ยามนี้บ่
โดย
ยามนี้ปลาดุกปลาเค็งและปลาสบาย
ปลาดุกปลาเค็งปลาสวาย
แม่นเพราะว่ามันอยากบกน้ำบกแหละพวกปลาปลาเขาก็มีแต่ยามคน
อ๋อ โดย
อันพวกได้มีน้องเขาก็เลี้ยงตลอด
อืม
แบบมีน้องน้ำเลยน้ำมีเลยน้ำบ่บก
โดย โอ้
ถ้าพวกปลาดุกปลาวามันเลี้ยงง่าย
ใส่อ่างใส่หยังก็ได้เนาะ
แม่น
อืม
ปลาดุกปลาเค็ ใส่อ่างได้
โดยโดย
สบายคือกัน
อืมหลายเนาะทุกคนเนาะ
เสาะสามถุงไหนจะซื้อสบาย
อืม โอเคก็สอนทงเลย เดี๋ยวเนาะทุกคนเนาะบ่าวโตก็มาซื้อปลาไปให้บ่าวหอมหน่อย เพราะว่าสิบอกบ่าวบิ๊กก็โอไลอยู่แต่ว่าบ่าวบิ๊กเราค่าเวียกหลายเนาะเพราะว่ารับแขกรับเอื้อยมาแต่อเมริกา เราอยู่เฮือนบ่าวบิ๊กอยู่ตอนนี้ มีแต่บ่าวโตเป็นอ่าอ้ายแทนบ่าวบิ๊กให้น้องชายเพิ่นเพราะมันมีอ้ายเอื้อยเนาะขอบใจอ้ายเอื้อยเด้อสุขทั้งสองคนขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเนาะที่อยู่ทางอเมริกา คืออ่าก็คือเอื้อยดีน่าและก็อ้ายเล่อ้ายเล่เนาะทุกคนเนาะอืมขอบใจหลายๆเด้อที่ support เห็นเบาโตอ่าโทรมาดินนำเบาโตเนาะก็เลยว่าโอ้แม่นบ่น้องชายก็เลยว่าฝากให้ไปซื้อให้เพิ่นแหน่กับซื้อของกินของอยากให้เพิ่นเงินเหลืออยู่นั่นก็แม่นเบาโตก็สิมอบให้เพิ่นแล้วก็สิอ่าถ้ามันเหลือหลายก็สิแม่นอ่าให้อ้ายเพิ่นซะให้อ้ายเพิ่นกำไว้ <laughs> บางทีก็เบาโตกำไว้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> บ่แม่นหยังดอกถ้าน้องชายเพิ่นกำ <laughs> มันสิเบิด เดี๋ยวทุกคน บ่าวโตสิเดินทางไปเฮือนบ่าวหอมหน่อยต่อก่อนโอ้ยกำลังมาแต่เฮือนเพิ่นก็พอดีบ่าวโตมาฮอดเฮือนก็พอดีแซดอ่าเดี๋ยวบ่าวโตร่มกับอ้ายเอื้อยเพิ่นพอดีเพิ่นก็โอนเงินมาให้เนาะเดี๋ยวเจอกันอยู่เฮือนบ่าวหอมหน่อยทุกคนเดี๋ยวก็สิพาเพิ่นมาเลาะตลาด มาซื้อของกินของอยากสิพาบ่าวหอมหน่อยมาย่างตลาดเลยซะโอ้ยอีหลาอีเดียวทุกคนหัวอาหารสอบหนึ่งปลาลูกสองโลก็หลายเติบเนาะสามสี่บ่แม่นหาหกร้อยโตพุ่นบ่พอมาฮอดเออทอกะลาตีนบ่โตโอ้จักมันหอนได้จักถือหมักหมอกหมักหมู่แน่แล้วก็อ่าปลาลูกแน่หัวอาหารแน่นี่แหละบ่มีรถใหญ่นำเขาเขาก็ใส่รถจักรอืมใจมันสูอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเก็บกวาดนี่หัวอาหารสอบหนึ่งอ่าสามแสนแปดโอ้ทุกคนคือแพงแท้หัวอาหารปลาดุกหน่อยสอบหนึ่งที่ว่าคุ้มเดี๋ยวก็ซื้อเป็นโลเป็นโลเนาะทุกคนเนาะจบบาทเดียวโลดนี่อ่าตีเป็นเงินไทยก็สิประมาณอ่าหกร้อยบาทนี่สอบหนึ่งหกร้อยบาทหรือว่าตีเป็นเงินดอลลาร์ก็สิประมาณอ่าสิบอ่าประมาณสิบสองดอลลาร์สิบสามดอลลาร์ตามเบาโตเดาเนาะ <laughs> บ่ได้เงินบาทบ่เป็นปานใดดีเดี๋ยวให้เพิ่นจัดแจงสถานที่ เป่งแล้วบ่
เป็นว่ามันหัวได้นี่
ให้ผาย่างใหม่บ่มีซะบ่
บ่
เออก็จำเป็นหั้นแหละ
หนุ่ยพยายามก็มันเห็นบ่เขาเพ่งไปแล้วแล้วมันหัว
มันหัวหม้องไหน มันหัวหม้องไหน
หัวเป็นจุดเป็นจุดไปเลยกระปูกัด มันหัวแบบนี้นี่
อ๋อได้อยู่มีแต่เป่งน้ำใส่เลย
มันก็
พยายามเบิ่งมันเอา โอ้โคตรดอก
จะไปแซดบอกเขาก่อนเขาก็ได้เตรียม
นี่ไปสิจาก ปุบปับเนาะ
ปุบปามันบ่มี
ของคือว่าเห็นมันวางอันนี้ก็คือผ้าใส่ผ้ายางใหม่แล้วบ่คือว่า ก็เลยว่าเออ ซื้อมาเลย
เอาได้แล้วจ้ะ
อืม
ใส่ปลาฮะ
อ่าเอื้อยแล้วซื้อให้
โอ้ ลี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 ขอมุขอบใจหลายๆจ้ะ
นี่ป่ามามา
จะนอนจะปล่อยกันเลยติ
เออน้ำให้น้ำมันเต็มก่อน ให้น้ำมันเต็มก่อนนะทุกคนเนาะโอ้ยิ้มเปื่อยๆเนาะได้ปลาแล้วมีแนวอาหารกินแดงอยู่เด้นี่โอ
ใจ้ขอบใจ
ขอบใจเอ่อเอื้อยดีน่ากับไอเด้นี่
ขอบใจเอ้ยดีน่ากับแม่เล่เด้อที่ซื้อปลาดุกให้น้องเลี้ยงเนาะขอขอบมุขขอบใจหลายเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้อ
มีแดงมีฮีหายกว่าที่สวยพี่
ให้โชคๆมันมาเนาะร่ำรวยร่ำรวยเนาะ
โอ้ยิ้มเนาะทุกคนได้ปลาดุกเลย เดี๋ยวไปตลาด อยู่ข้างในนี่ ไปซื้อผักซื้อซีน
อืม
เดี๋ยวจะไปดาวเฮืองบ่ นี่ก็ทงหนึ่งกับสองแสนหกพอได้นี่สองโล
แต่ว่าฮะต้องได้ซื้อพะย่างใหม่เนาะเพราะว่าพะย่างเขามันอยากอันนี้เนาะมันขาด
เออมื้อหน้าก็จึงซื้อใหม่
หนูมันกัดเพราะว่าเขาเคยเอาปลาคอมาใส่แล้วแล้วมันก็บกขึ้น
อืม แม่นบ่
แม่น
อืม
ขอสอนนะลูกปลาคอมาใส่แล้วนี่เห็นบอกว่าไม่เอา
ขายย่างนี่เขาขายจะได้ล่ะ
กระตัวน้าจะสิมันก็แพงเติบประมาณหกสิบพันนะพื้น
แมตรหนึ่งพื้นหนึ่ง
เออ
เบิดนี่ไหน
หกสิบหรือเก้าสิบเนี่ยซื้อกับบังไง
เบิดนี่ไหน
อืม
โอ้ ก็บ่แพงซำนี่
กระตัวบ้างฮะมันถึกๆตัวนี้มันมันหลายปีเลยตัวนี้นี่
อ่ะ เออมึงขี้เออมึง ไปมันจะเป่งน้ำไว้ ไหนก็ไปเลยไปซะ ไปลองไปเลาะเบิ่งผายางอยู่ต้องเกษตรบ่
เพลงน้ำว่ามันสิใส่ได้ว่าพยาง
เออก็เป่งไว้เพราะมันบ่ทันอันนี้ ไปซื้อผายางเลยปลามันบ่ตายดอก มันมีออกซิมันอยู่ไหน
แต่ถ้าเพลงน้ำไว้ที่เอาพยางใส่จะได้
เออก็ป้าบ่เป่งซั่น ไป ไปขี่ไปซื้อผายางเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่โตพาเลาะไปซื้อผายางโต ถอกใส่หั่นบ่
ไม่ใช่แบบนี้
ถอกใส่หั่นไหนบ่แล้วมึงจึงล้างปุ๋ย
วะ
อย่ามันตายนะ
อยู่ใต้ดิ
พอเฮายังสิเข้าตลาดเด้เหมือนเฮาสิซื้อแต่ผายางเลย
อันตรายอยู่บน
อือเข้าตลาดดิ
บ่ได้หรอกอยู่ฮะ
ซื้อสิ่งซื้อผักมานำกับผายาง ไปบ่ตายหรอก นี่เนาะทุกคน
ใต้กับอู้
เดี๋ยวบ่โตพาบ่ทำหน่อยเลาะก่อน ไปซื้ออ่าผายางใหม่ เงินที่เหลือนี่แหละ เงินเหลือประมาณอ่าตอนนี้ก็เบิดไปประมาณ อ่า สิบห้าดอลได้แหละเบิดประมาณ เพราะว่าอ้ายเราฝากมาห้าสิบเนาะ เบิดไปได้สิบห้า ยังอีกสิบห้าเพราะว่าซื้อพวกอาหารก็สอบหนึ่งก็สามแสน สามแสนแปด เดี๋ยวก็ปลาสองโลหั่นอ่ามันตกอยู่อ่า สองแสนสี่บัดนี้ทบิดว่าบ่โตว่าสิบ่ซื้อเนาะหัวอาหารว่าสิซื้อมื้ออื่นเพราะว่ามัน สิให้บ่วิกเพิ่นใส่รถใหญ่ก็เลยว่าเออกระเทิน ซื้อมันใส่หลังรถนี่ฟาดใส่หลังรถจักรนี่แหละมาเลย ไป
อันรถจะบ่
อืม ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่พุ่นแหละตลาดเราเฮืองบ่หรือว่าไปตองเกษตรไปเลาะซื้อผ้ายางหน่อยหนึงอ่าทุกคนตัดภาพมาที่ตลาดเราเฮือง มากับพระเอกทองร้อน <laughs> พาเพิ่นมาเอาซื้อผักซื้อซีนแน่
สิบปีพอตลาดเทื่อหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเอาซีนงัวนำเนาะ
หรือหักแล้ว
เอา เออเอาซีนงัวแน่ซีนหมูแน่ ซีนงัวเอาไปเฮ็ดอันนั้นดิ เอาไปเฮ็ดอ่าหลอด
เออ
เฮ็ดหลอดไว้ นี่ทุกคนโอ้หลายเนาะ มาซื้อหาคนหูจักซะ ที่มันได้ตืมได้แถม โอ้ ห่านห่านนี่แม่นห่านเจใหญ่นะทุกคนเด้อ ห่านเจใหญ่ ซีนสดทุกมื้อเพิ่นว่าใส่ตู้เย็นสามมื้อแล้ว
ว่าหนูขอได้อะไรพัก
เอาซีนงัวเจ เอาซีนสดๆเลยโลเท่าไหร่สดๆเลย
แสนห้า
โอ
โจ้สองบ่
้
เจ็ดสี่
แสนสี่เออถ่ายคลิปได้นี่เออจะมาแสนหาได้ <laughs> เอาสองโล สองโลสองแสน
โอ้ยนี่ยังจะห้อยนี่
เฮ็ดเฮ็ดหลอดเนาะตอนนี้ต้องคุณเนาะ
เออเพชรดอด
บ่าวโตสิไปเพิ่นเฮ็ดหลอดไว้
เพชรดอดขอมา
เฮ็ดหลอดเออใช่มันเฮ็ดหลอดไว้สองโลพอ อืมโอ้สิตื่มเลยก็บ่เนาะ
โอ้ยจะขาย
แม่ค้านี่เพิ่นไปอยู่บ้านเดียวกัน จื้อหน้าไว้เด้อทุกคนเด้อนี่ฮ้านนี่
สามแสนเลยเนาะ
บ่
ถ่ายลงยูทูบวัน
อืม เอาลงเฟซประจานเด้อนี่
เจ็ด แสนสี่
โอ้บ่เต็มโลซับทุกคนเอ้ยเบิ่งดิ
ถ่ายเด็กคลิปไปเลย
โอ้มีนมหมูอีกว่ะ
นุ่มหมูบ่
เออ นมหมูนมงัวนี่
หมูหมู
นมหมู
ตื่นหายได้
อืม
เฮ้ย
เติมเติมเติม
ตื่นได้บ่ได้
นี่โอ้เติมหลายขนาดแล้วทุกคนฝากทุกคนเนาะ ห่านเอจีอยู่ตลาดละเฮืองนี่ ไปไกลไปไกลมานี่จื้อหนาเอ้าไปบุจื้อกับทักหาบอโตเนาะว่าหนาจะได้แมนเชดบอโตจะไปถามไอเจียให้ <laughs> เพราะว่าปกติเคยส่งอะไรให้ไอเจียเนาะ <laughs> ส่งสล็อต
คือว่าตรงกันนะ
<laughs> เนี่ยทุกคนเนาะบ่หยอกบ่ใหญ่เนาะคนหานคนหูจัก อืมแล้วก็มันก็สิหลายๆแน่ เอาอันนี้ในโลนึง อืม
มาแค่มาเปิดปาก
อ่า
เจ็บจะ
เอาโลนึงโอเคทุกคนนี่แหละพาบ่าวคำน้อยมาซื้ออย่ามันสิทายไกลไลกับอะไรเนาะเพราะว่ามันมีเสียงเพลงหน่อยนึงเดี๋ยวเจอกันอยู่เพื่อนบ่าวคำน้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวบ่าวโตพาเลาะอีกบาทนึง อ่าทุกคน ตอนนี้ กำลังมาแต่ตลาดเนาะโอ้พอดีครบเครื่องพอ บ่ว่าจะเป็นซีน สองโลปลาย สีนหมูสีนงัวนี่มีสีนหมูสีนงัวเนี่ยละสองโลสองโล ผักปลา
โอ้ปลากระลังพี่น้อง
โอ้ ครบผ่าย่างซื้อไหม นี่หมักหมอกหมักหมู ผักบง อ่าผักกาดหน้า ผักกาดหลอก นี่ก็แม่นอ่า ผักสิบสองเดือน
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีบักพริกแล้วก็ผักกาดขาว นี่ ครบเบิดเนาะทุกคนเนาะนี่ป้า เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ด สินมันซื้อมาหลายมันยังซื้อมาหยังเนาะทุกคนเนาะว่ากินถามว่ากินเบิดบ่ อ่ากินเบิดเนาะเฮาสิเฮ็ดหลอดไว้เฮ็ดซี้นหลอด
แม่น
ให้เพิ่นบ่โตสิให้เพิ่นเฮ็ดซี้นหลอด ตัวใดกินบ่เบิดก็คือน้ำมันน้ำหมอกน้ำมันหมูนี่ก็คืออันนี้ถ้าอยาก อ่าขัวเนาะทุกคนเนาะผัดใส่ผักนะก็แม่นดื่มเอาน้ำมันหมูสามชั้นนี้
เออ
อืมนี่เฮ็ดใส่ผักกินเฮ็ดแกงเฮ็ดออมก็เตี่ยวแต่เพิ่น นี่แหละทุกคนเอ้ยซื้อมานี่ นี่ก็แม่นหัวอาหารหัวอาหารนี่ก็แม่นราคาอ่าเดี๋ยวบ่โตไล่ราคาให้ฟังเด้อ ว่ามันสิตกเท่าใด บ่โตแตกเงินมาอะไรอยู่ ห้าสิบเหรียญไปเปลี่ยนมา เท่าใดเนาะ ได้หนึ่งล้านกับเก้าสิบสี่พันกีบเนาะบ่โตเปลี่ยนในบัญชีเลย ห้าสิบเหรียญ แล้วก็ เดี๋ยวบ่โตลบคูณหารให้เบิ่ง อ่า นี่แม่น หัวอาหารเนาะ สามแสนแปด บวกอ่าปลาดุกสองแสนหกสิบพัน แล้วก็บวกซีนซีนเขาซื้อเท่าไหร่วะซีนงัว สองแสนเท่าไหร่ สามแสนสามเนาะ บวก ซีน สามแสนสามแล้วก็บวกอีก
กินว่าสองแสนแปดบ่
สามแสนสามเพราะว่าเขาเอาเครื่องในนำดิ
โอ้แม่นแม่น
แล้วก็อ่า ซีนหมูสองแสนผู้ที่เป็นหลานเอสแต่กับพัก ซื้อเบิร์ดพักนี่ประมาณอ่า หกสิบห้ากับสี่สิบผู้ที่แสน บวกให้อ่า แสนห้าพันกีบ
หาย่าง
บวกผ้าย่างแสนหนึ่ง นี่ทุกคน ออกมาเท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวประตูให้เบิ่งนี่ ออกมาเท่านี้ ออกมาหนึ่งล้านกับสามแสนเจ็ดสิบห้าพันกีบมันบ่พอเนาะ บอโตตืมใส่ประมาณ สองสาม แสนเลยบอโตตืมใส่เอง บ่เป็นหยัง เพราะว่ามันปกติมันไหลแต่อ่ะ เงินเหรียญนะคือเอื้อยอ้ายแล้วโอนมาห้าสิบเหรียญเนาะมันก็ได้อยู่ หนึ่ง หนึ่งล้านกับเก้าสิบสี่พันกีบ อืม บัดนี้เฮามาซื้อเกินคาดเนาะ จ่ายตลาดไป หนึ่งล้าน สามแสนเจ็ดสิบห้าพันกีบ <laughs> จ่ายเกินเนาะทุกคนเนาะ บ่เป็นหยังบ่โตซื้อตืมให้เลย ที่ว่า ให้เพิ่นหั่นแหละอยากให้เพิ่นได้กินได้อยากนำเขาแหน่ จักหน่อยเพิ่นก็สิได้ว่าโอ้กิ้ง อยู่ไสไงโอนเงินมาให้แหน่ เออตัดปัญหาจบไปทุกคน
เออ
บ่โตนี่ใช้บ่โตนั่นเนาะเฮ็ดเฮ็ดเต็มที่ เฮ็ดร้อย บ่พอตืมใส่ นิสัยบ่โต
โอ้ตายนำก็มีเลย
นี่ ตายบ่ เออมีแต่ฝ่าวเอาผาย่างไล่ลงแล้วก็ฝ่าวเฮ็ด
บ่แม่น
เดี๋ยวทุกคนเนาะสรุปยอด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เบาโตนะทุกคนเนาะขอบอกขอบใจเอื้อยดีน่าไอเล่หลายๆเด้อขอให้อ้ายเอื้อยอยู่ดีมีแฮงขอให้สุขภาพเข้มแข็งหาเงินหาคำให้ห่างๆมีๆลำๆด้วยๆเบิดสองอ่ะเบิดเอื้อยเบิดอ้ายเนาะ อืมดีใจเลยเนาะทุกคนเนาะเพิ่นดีใจแฮงได้นี่ โอ้ได้ซีนเฮ็ดหลอกเฮ็ดหลอดนี่ทุกคนนะ อ่าอีกเทื่อนึง
เอาขอบมุกขอบใจเอื้อยลีน่าแล้วก็ไอเล่เนาะขอให้อายุมั่นขวัญยืนให้ร่ำๆรวยๆเนาะอยู่ดีมีแห้งเด้
อ่า โอ
อ้
โหเต็มหมดเลยเด้อโอ้
ให้โชคให้มาเนาะ
โหบ่จะเป็นสีในท้องไก่
แล้วก็ขอบใจบอโต้อีกเนาะ
นี่
ถือว่าเก็บได้เดือนหนึ่งเนาะ
เออกลุ่มอยู่เรือนหนึ่งเนาะทุกคนเนาะนี่
ส่วนเดือนได้บอก กลุ่มเนาะสิเฮ็ดสิ้นหลอดไว้เนาะ
บ่จะเป็นพอเฮ็ดหลอด
ประหยัดกินเนาะบัดนี้
อืม ประหยัดแล้ว
ขอบมุกขอบใจหลายเด้ออยู่ดีมีแห้งเนาะ
อืม อ่าทุกคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ตืมเนาะแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เบาโตนำแน่เดี๋ยวว่าไผอยาก support ก็ ทักแชทเบาโตได้เนาะแล้วก็ว่า อยากฝากนำเบาบิ๊กก็ได้อืมเพราะว่าซ้ำอ้ายอ้ายสองคนน่ะมันผู้เดียวนี่ <laughs> ซ้ำมันมีอ้ายสองคนทุกคนเลยเบาโตอีกก็คือเห็นนี่เนาะบ่ตอนเบาโตบ่มี คือเบาโตก็ถูกสวงเงินเดือน YouTube เบาโตออกเบาโตก็ได้บ่ได้หลายดอกเงินเดือนหั่น แต่เบาโตนิสัยเบาโตร้อยเนาะตืมให้เลยซื้อเลย <laughs> บอโตคือคืออ้ายเอื้อยเพิ่นก็บอกว่าอ่าให้บอโตใส่น้ำหมูกน้ำมันในเด้อบ่บ่เป็นหยังเนาะอ้ายเอื้อยบ่เป็นหยังเพอบอโตยังมีเงินอยู่น้อยเล็กๆน้อยๆบ่หลายบ่หลวงบ่หลายแต่บอโตตืมใส่เอง อยากให้เพิ่นได้ กินได้ใช้ได้เห็นเพิ่นนั่งเหงาอยู่ทุกคนเลยมาหั่น โอ้ย
เอาอยู่
บ่ไปไขเบิ่งตู้เย็นก็บ่มีแนวกิน บ่โตโอ้ยตายเนี่ยเดี๋ยวบ่ได้บ่ได้ ก็เลยว่าเออว่าจะไปปรึกษากับบ่าวบิ๊กแล้วมื้อเด้บางตอนแรกนะมื้อนี้แหละว่าจะไปปรึกษากับบ่าวบิ๊กก่อนพอดีอ้ายเอื้อยเราโทรมาดินะมันก็ได้มาบอกเราก็พอดีเราฝากเงินมาโอ้ยเดี๋ยวทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ยังไรพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย